เพราะว่าตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจที่เราเห็นคือ
เนี่ยผมกำลังจะถามเนี่ย
ใช่ใช่ภาวะเศรษฐกิจที่เราเห็นเนี่ยคือมัน อ่า จริงๆมัน
ไตรมาสหนึ่งสภาพัฒน์บอกเหลือ หนึ่งจุดห้า ซึ่งแม้จะดีกว่าที่นักการเงินของเราคาดการณ์
ครับ
ค่ะ
แต่รั้งท้ายของอาเซียน
คือมันมีสองมิติในเรื่องของมุดมองเศรษฐกิจเหมือนเหมือนอ่างน้ำสักอันเนี่ยตอนนี้มันไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวเพราะอะไรเพราะมันขาดเม็ดเงินในเชิงของการคลังลงไปนะมันจำกัด
อืม อืม อืม
แล้วก็ อีกอันหนึ่งคือก้อนสินเชื่อ
อืม
ที่ขาดนะครับจริงเรามองเท่ากันนะเม็ดเงินจะลงมาในลักษณะเป็น
อืม
fiscal เป็นการคลังก็ได้หรือจะลงมาในมิติของสินเชื่อก็ได้
อ๋อสินเชื่อก็ถือเป็นเม็ดเงิน
เป็นประโยชน์เท่ากันนะ
ข้อที่คุณพิชัยบอกเข้าไม่ถึงกันเนี่ยเหรอ
ใช่เรื่องสินเชื่ออยากจะชวนคุยนิดนึงเรื่องสินเชื่อเนี่ยมันมีสองมิติ
อืม อืม
หนึ่งคือเรื่องราคาของสินเชื่อที่
ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยที่จะต้องเข้าไปดูว่ามัน มันควรจะเอื้อต่อต่อการการกู้อ่ะเอื้อต่อการผลิตเอื้อต่อการมานี่ต่ออะไรต่างๆอีกก้อนหนึ่งคือการเข้าถึง
อืม อืม
ราคาจะสูงจะต่ำไม่รู้แต่ถ้ายังไงแบงก์ก็ไม่ปล่อย
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่ง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมีอยู่สองก้อนทางด้านสินเชื่อราคากับการเข้าถึง
อืม
แก้ไขราคาก็แก้ไปด้วยแต่ต้องแก้เรื่องการเข้าถึงด้วยมีปัญหามาก
คือต่อให้ไอ้ราคามันถูกดอกเบี้ยต่ำมากๆแต่ถ้าเข้าไม่ถึงก็ทำอะไรไม่ได้
หรือราคาหรือราคา ใช่ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราทำสองขา
อืม
เราดูทั้งเรื่องของอัตรา
อืม
นะครับตัวแบงก์รัฐของเราเราก็พยายามบีบของเรานะครับเราก็เรื่องอัตราส่วนเรื่องการเข้าถึง
อืม อืม
อันนี้ เปิดนิดนึงอันเป็นเป็นเป็นโฆษณาผลงานของกระทรวงการคลังนิดนึงก็เรากำลังจะทำในสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ใหม่เหมือนกันแต่ใช้เวลาอีกเช่นเดียวกัน
อืม
นะฮะคือ การที่คนเข้าไม่ถึงสินเชื่อหรือแบงก์ไม่ปล่อยเนี่ยตอนนี้ทั้งแบงก์รัฐทั้งแบงก์พาณิชย์เหมือนกันไม่ปล่อยปล่อยยากมากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่เข้าไปมีความเสี่ยง
อืม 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 เอ่อไม่มีเขาเรียกอะไรประวัติไม่แน่ใจ
มีความ ไม่มีประวัติไม่มีหลักประกันไม่มีอะไร
ต้นทุนในการบริหารแพง
โอเคเข้าไปหาแบงค์เด้งออกหมดเข้าไปหาแบงค์เด้งออกหมดถ้าปัญหานี้แก้ไม่ได้ยังไงสินเชื่อไม่ลงสู่ไม่ลงสู่พื้นที่นะฮะ
อืม ค้ำประกันเหรอ
แล้ว อ่าเราเลยเราเคยเรามีเรื่องของ virtual bank ซึ่งพูดไปแล้วนะ
อืม
อันนี้เรากำลังทำอีกก้อนหนึ่งซึ่งเป็นการค้ำประกันสินเชื่อนะฮะ
อืม
ค้ำประกันสินเชื่อที่ที่กำลังที่ได้พูดไปเรื่อง พี จี เอส สิบเอ็ด Portfolio Guarantee เนี่ยอันนี้ก็ดี
อืม
เป็นเป็นมิติหนึ่งที่ดี
อืม
แต่ยังไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด
อืม
เรากำลังจะทำในอีกสิ่งหนึ่งนะครับเป็นเป็นกลไกใหม่เข้ามา
คือ
เราจะมีเป็นลักษณะอ่าเป็นองค์กรมหาชนหรือเป็นบริษัท เป็นบริษัทร่วมทุนอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาตั้งอยู่หน้าแบงค์เพื่อเป็นการประกัน สินเชื่อ ประกันความเสี่ยงให้คน พูดให้ง่ายๆสมมุติคุณไบรท์ถ้ามีความเสี่ยงนะสมมุติคุณไบรท์มีความเสี่ยงแล้วเดินเข้าไปหาแบงค์ไม่ได้เนี่ย
ค่ะ อืม
ใช่ไหมสิ่งที่คุณไบรท์จะสิ่งที่จะมาช่วยคุณแบงค์ ในไอ้คุณคุณไบรท์สิ่งที่จะเข้ามาช่วยคุณไบรท์ตอนตอนตอนนี้ก็คือว่าคุณไบรท์เดินเข้าไปหาบริษัทนี้
ค่ะ ค่ะ
หรือไอ้องค์การมหาชนเนี่ย
อืม
แล้วซื้อประกัน
อืม
ซื้อประกันว่าถ้าคุณไบรท์อ่า
แล้วเอาประกันที่ซื้อเนี่ยไปยื่นกับแบงก์
ใช่คุณไบรท์ซื้อประกันเสร็จเขาก็จะออกใบมาใบหนึ่งว่า คุณไบรท์ได้รับการ ประกันว่าถ้าสมมุติเป็นหนี้เสียเป็นอะไรต่างๆ บริษัทนี้รับผิดชอบ
ค่ะ
และคุณไบร์ทจ่ายค่าธรรมเนียมให้บริษัทนี้ เหมือนซื้อประกันซื้อ
ค่ะ
เหมือนเวลาประกันตัวก็เหมือนกันน่ะประกันอิสรภาพไปซื้อ
ประกันว่า ใช่ อ่าแล้วเนี่ยคุณไบร์ทก็ได้ใบนี้มาบอกว่าฉัน ไม่เสี่ยงแล้วนะ
อืม
ตอนนี้ฉันไม่เสี่ยง
ธนาคารก็จะเห็นว่าถ้าเกิดไอ้นี่มีปัญหาจริงเขามีประกัน
ใช่และ
ไอ้ประกันที่ว่านี้จ่ายแต่จะมีคนมาทำเหรอเนี่ย
ใช่แล้วคุณไบร์ท มีครับมีครับเสร็จแล้วกำลังกำลังอยู่อยู่ในกระบวนการ
อืม ฮะ
กำลังจะเข้าคอรอมอเร็วๆนี้ครับแล้วก็
อืม
อืม
แล้วก็คุณไบร์ทก็จะมีใบนี้
ค่ะ
แล้วก็เดินไปหาแบงค์
ค่ะ
แบงค์นี้บอกไม่ไม่รับคุณไบร์ทก็เดินไปหาอีกแบงค์หนึ่งแบงค์หนึ่งแล้วสิ่งที่เราคาดการณ์คือเมื่อทุกแบงค์เนี่ยเห็นเห็นไอ้ใบเนี้ยในลักษณะออนไลน์ที่เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันนะทุกทุกแบงค์จะเข้าแย่งตัวคุณไบร์ท
อืม
อืม
มากกว่าที่คุณไบร์ทจะต้องเดินไปหา
ค่ะ
อันนี้คือความคาดหวัง
ใช่เพราะว่าไม่มีความเสี่ยงแล้ว
อืม
ซื้อประกันตัวเองแล้ว
ก็คือไบค์กู้มาทำธุรกิจ เอส เอ็ม อีเล็ก
ค่ะ
ใช่
ๆถึงเวลาเขาไม่กล้าให้เพราะกลัวเราเจ๊ง
ค่ะ
ใช่
ต่อไปนี้ไบค์ยอมไปเสียพันหนึ่งเพื่อจะซื้อประกัน
ใช่ว่า
กับองค์กรที่ตั้งขึ้น
ใช่
ค่ะ
เขาก็จะออกใบรับรองถ้าเกิดผมเจ๊งแบงก์คุณไปเอากับคนนี้
ใช่ถูกต้อง
แบงก์ก็จะไม่เสี่ยง
แบงค์ไม่เสี่ยงเลยนะครับแบงก์ก็จะให้สินเชื่อในอัตราที่ดีแล้วก็ปล่อยสินเชื่อให้คุณไบรท์
อืม
ค่ะ
นะครับ
อันนี้เร็วไหมเร็วไหม
ไม่เร็วไม่เร็ว
อ้าว
ไม่เร็วเหมือนกัน
ไม่เร็วมันไม่ทันนะ
มันเป็นการปรับเชิงโครงสร้างอ่ะมันก็ก็มันเป็นเชิงโครงสร้างเชิงระบบ
อืม
คุณคุณเผ่าภูมิคุณเห็นข่าวใช่ไหมแบงก์ชาติออกมายอมรับเองนะ
อืม
ว่า
เชื่อไม่ลง
คนขนาดย่อมเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เนี่ย
อืม
เข้าถึงสินเชื่อได้ น้อยมาก
ครับอืม
สี่กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนอกระบบ
ใช่คือมันเป็นปัญหามากคือเราหนึ่งคือเราบีบคอแบงก์พาณิชย์ให้ปล่อยคุณต้องปล่อยคุณต้องปล่อยมันไม่สำเร็จ
อืม
ไม่ได้เขาก็บอกว่าเขามีความเสี่ยงเขาอะไรต่ออะไรเขาก็ไม่ปล่อย
อืม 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 ความมั่นคง
ขนาดขนาดแบงก์รัฐ ยังสั่งไม่ไม่ได้ไม่ได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าเฮ้ยคุณต้องปล่อยให้กับ
อืม
เอส เอ็ม อี นะคุณต้องปล่อยให้กลุ่มเสี่ยงกลุ่มนี้นะเขาก็จะตอบกลับมาทันที
อืม
งั้นคุณชดเชย เอ็น พี แอล ให้ผมสิ
อืม
เออถ้าผมเสียหายคุณชดเชยเอางบประมาณรัฐมาใส่ชดเชย เอ็น พี แอล ให้ผมสิเพราะฉะนั้นรัฐก็ต้องใส่งบประมาณลงไปนะครับ
อืมอืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นโจทย์หลัก อ่าคือกลไก
อืม
ในการมาดูดซับความเสี่ยงของ เอส เอ็ม อี ของคนที่เสี่ยง เข้าหาอะไรสักก้อนหนึ่งก่อนไปเจอแบงค์
ซึ่งก็เลยต้องไปหาคนที่เขาถนัดเรื่องประกันเนี่ย
ใช่เป็นการประกัน
เขามีการบริหารจัดการเป็นน่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่มันไม่ใช่เอกชนนะจะเป็นลักษณะองค์กรมหาชนเป็นหน่วยงานของรัฐ
อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นอันนี้
ครับ
ไม่เร็ว
แต่ก็ไม่ช้ามากก็ก็ก็ ก็น่าจะเห็นความคืบหน้าเร็วๆนี้แต่ก็ถามว่าเสร็จแล้วใช้งานได้เลยไหมก็ ปีหนึ่งประมาณนั้นนะฮะ <laughs> มันเป็นกระบวนมันมันมันกระบวนการ
โถ โถ ต้องใช้คำนี้เลยนะ
เร็วเร็วจะพยายามทำให้เร็วที่สุดแล้วกันครับก็อันนี้อันนี้เร็วที่สุดตามกระบวนการแล้วเพราะมันต้องมีเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรต้องไปร่างกฎหมายต้องไป
อืม
ต่าง
คือที่เราเห็นประธานสมาพันธ์
ค่ะ
เอส เอ็ม อี
ๆครับ
จำนวนมากคุณเผ่าภูมิ
ใช่ใช่
เขาต้องไปกดเงินสดบัตรเครดิตมาหมุน
อืม
อือหือ
จะมีธุรกิจอะไรจะทำกำไรได้ไปพอจ่ายดอกเบี้ยบัตรเครดิต
ใช่อืมใช่
มันเจ๊งอยู่แล้ว
ใช่มันมีปัญหามากนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ไหมฮะ
เราเห็นปัญหานี้มามาพอสมควรแล้วเราเลยตอนตอนนี้เราเลยใช้ไอ้ตัว พี จี เอส Portfolio Guarantee เนี่ย
อืม
อันนี้คนละลักษณะกับแบบเมื่อกี้นะ
อันนี้ก่อน
อ่า เอ่อ พี จี เอส เนี่ยจะออกละอีกอีกอีกน่าจะเข้าครม.
อ่า อืม อืม
อังคารนี้ละ
อืม
นะครับเข้าเสร็จก็จะออกมาเป็น พี จี เอส พี จี เอส ก็มีลักษณะเหมือนเป็น Portfolio Guarantee แต่อันนี้มันจะต่างกันตรงคุณคุณไบรท์ต้องเดินไปแบงก์ก่อน แล้วแบงก์จะบอกแบงก์จะบอกคุณไบรท์ว่าอ่าคุณไบรท์มีความเสี่ยงนะ
ค่ะ
ต้องไปซื้อ
อืมอืม
ต้องไปจัดอยู่ใน พี จี เอส
อ๋อ
ซึ่งซึ่งจะไม่ดีเท่าแบบใหม่
อืม
อ่าแบบใหม่จะดีกว่านะครับ
คืออันนั้นคือจัดจัดทำข้อมูลประมวลข้อมูล
ใช่แบงก์จะจัดการเองว่าบริหารพอร์ตเองในตัวในตัวของแบงก์ว่าคุณไบรท์เนี่ยควรจะไปอยู่ในพอร์ต
อืม
พี จี เอส ไหม
อืมอืมซึ่งที่สุดมันก็ผ่านแบงก์อยู่ดีไง
นะครับ ใช่ใช่
มันก็เลยไม่ง่าย
แต่ก็จะแต่แต่มันช่วยเพราะว่าแบงก์จะรับความเสี่ยงได้มากขึ้นเพราะมันมีคนมาช่วยค้ำประกันผ่านงบประมาณรัฐเราใส่งบประมาณรัฐเข้าไป
อืม อืม อ่า คือ Virtual Bank ก็ไม่เร็วด้วยอันนี้ก็ระยะยาวเหลือเกิน
ก็
เพราะว่าอัน Virtual Bank จะเอาประวัติค่าไฟค่าโทรศัพท์
ก็ก็อย่างที่ ใช่ใช่ใช่
อ่าเวลาเราไปไปซื้อของ
ออนไลน์
ซื้อของต่างๆเขาจะรู้ไอ้นี่ประวัติมันดีนะ
ครับก็อย่างที่บอกฮะการปรับเชิงโครงสร้างไม่เคยเร็ว
อืม
แต่ต้องเริ่มทำนะฮะแล้วก็เลยมีเราต้องมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเข้ามาเข้ามาช่วยในช่วงของการปรับโครงสร้างเพราะฉะนั้นจะถามจะบอกว่ารัฐบาลทำแค่การกระตุ้นเศรษฐกิจไหมเนี่ยผมก็พยายามนำเรียนว่าสิ่งที่ผมกำลังจะทำก็คืออันนี้คือโครงสร้างเลยหวยหวยเกษียณก็คือโครงสร้างนะครับ
อืม อืม อืมอืม อืม